สรุปตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล Official นาโปลียกเลิกสัญญากับมาริโอรุยแบ็กซ้ายจอมเก่าชาวโปรตุเกสเรียบร้อยทำให้ตอนนี้เราเตะในวัย สามสิบสาม ปี ลงสู่ตลาดในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์ Official โอลิมเปียกอสยกเลิกสัญญากับวิลเลียน ปีกประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนเป็นที่เรียบร้อยทำให้ตอนนี้อดีตสตาร์ของเชลซีและอาร์เซนอลบนวัย สามสิบหก ปีกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์อีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมองหาโกคนใหม่มาแทนที่องเดเรโอนาน่าโดยล็อกเป้าไปที่บาร์ตแฟร์บรุเกนในทวารทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเดลี่สตาร์ แอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายตัวเก่งของฟูแล่มและจารัดแบรนเวตเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ของเอฟเวอร์ตันต่างเป็นแข้งเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่อยากได้ตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้เดลี่เมล ลิเวอร์พูลเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างกำลังให้ความสนใจจะสัญญากับเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งคนเก่งของอิปสวิชทาวน์เดลี่เมล เชลซีเล็งโละห้าแข้งพ้นทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ซึ่งประกอบไปด้วยเบนชิเวล คานี่ชุกวูเมกา เชซาเรคาซาเด อเล็กซ์มาโตส และฮาวิเวล เดอะมิเรอร์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีความสนใจจะสัญญากับอับดูโคดี้คูซานอฟ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุซเบกิสถานของสโมสรลองส์โดยคาดว่าแนวรับในวัย ยี่สิบ ปีมีค่าหัวอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ท็อตแนมฮอสเปอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแจ็ค กรีลิชปีกจอมลีลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างใกล้ชิดและอาจจะมีการออกล่าตัวถ้าหากนักเตะอยู่ในสถานะพร้อมขาย บาร์เซโลนามีความสนใจจะเซ็นฟรีโทมัสปาเต้กองกลางตัวรับทีมชาติกาหน้าที่กำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลหลังจากจบฤดูกาลนี้มุนโดเดปอร์ติโบ เรอัลเบติสหวังยืมอันโตนีปีกจอมพริ้วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานพร้อมช่วยปีศาจแดงจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะด้วย เอ บี ซี เดเซบียา ดานิโลกองหลังกัปตันทีมยูเวนตุสไม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือเตียโกมาตาและจะไม่มีชื่ออยู่ในทัพม้าลายชุดทำศึกซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ สองถึงหก มกราคมนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน ยูเวนตุสอยากได้ฟิคาโยโทโมรีกองหลังชาวอังกฤษของเอซีมิลานมาใช้งานพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดสกายอิตาเลีย ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังพิจารณาในการคว้าตัวเคเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์สเซนเตอร์แบ็กชาวอเมริกันของเซลติกโดยกุนซือชาบีอาลอนโซเริ่มมองหาแนวรับคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่โจนาธานทา ดิแอตเลติก ไซออนซูซูกิจากปาม่าและบาร์ตแฟบรุเกนจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเป็นสองผู้รักษาประตูที่บาเยิร์นมิวนิกหวังดึงมาสืบทอดตำแหน่งโคมือหนึ่งของทีมแทนที่มานูเอลนอยเออร์หลังจากที่เริ่มไม่ค่อยเชื่อฝีมือของอเล็กซานเดอร์นูเบิลที่ปัจจุบันปล่อยให้กับฟาวเบสตุตการ์ดยืมใช้งานคริสเตียนฟอลก หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม